สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องตังตังฮิสตอรี่นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับ ธงนั่นเองนะครับ ซึ่งในนี้นะครับก็จะเป็นกล่องธงเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ กล่องธงนะครับ ก็จะเป็นธงอีกธงโบกอีกนะครับ งั้นธงแรกงั้นเรามาดูจาก ธงธงโบกก่อนนะครับ ที่จะเป็นเอ่อวปลนะครับ หรือธงรัชกาลที่สิบ นะครับ นี่ครับ ธงที่สองนะครับ ก็จะเป็นธงชาตินะคะ ธงที่สามจะเป็นอันนี้ก็ธงชาติต่างจังหวัดนะครับวปลหรือรสิบต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ ผืนสุดท้ายนะครับธงโบกสกนะครับ ของพระราชินีนะครับ นี่ครับ อันต่อไปเลยครับ จากกล่องนะครับของเรานะครับ นี่ครับ กล่องนะครับ มีทั้งหมดสิบหกผืนนะครับ ผมจะขนออกมาทั้งหมด น้อยเพราะว่า ที่จัดเก็บมันเหมือนไม่พอครับ ก็เลยต้องรีบนะครับ จัดเก็บวิดีโอนะครับ อันแรกนะครับจะเป็นของอสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ แปดสิบพรรษาครบรอบนะครับแปดสิบพรรษานะครับ โอเคนะครับ หลุดแล้วนะครับไปอันต่อไปกันเลยครับวปลนะครับ เป็นพระสังฆราชแนวตั้งนะครับเป็นพระราชินีสิริกิติ์นะครับ แล้วเป็นอันนี้จะเป็นพระสังฆราชสีฟ้านะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานะครับธงชาตินะครับพปลนะครับประชวนนะครับจปลนะครับรเก้าทรงพระเจริญนะครับ ก็เป็นพปลนะครับต่อไปก็วปรนะครับ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็จะ เอ่อเป็นนะคะ ธง ธงพระราชินีนะครับ ก็เออยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะผมก็จะพูดเร็วหน่อยนะครับ พื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอ เพราะว่าพื้นที่จัดเก็บนะครับ มันไม่เพียงพอครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย นะคะ